ครับวันนี้ผมมา สาธิตในการเผาให้กับบริษัทจังเกิลเดินนะครับ สาขาบ้านถวายนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ปรากฏว่า ไม่มีควันเลยนะครับ สุดยอดครับ เจ๋ง